เอาละครับวันนี้นะครับ เราก็มาอยู่ที่ ตรงช้างแอฟริกานะครับ เรามาดูช้างแอฟริกาครับตรงนี้ นี่คือช้างนะครับ แต่ถ้าซูมไปทางนั้นชะนีครับ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งควาย ตามไปตามมันไป
อ้าวพิธีกรหาย
มาก่อน มาทางนี้
อะไรค่ะ นี่จะเป็นสมเสร็จนะครับ
<laughs> อันนี้คือช้างแอฟริกานะคะ เป็น
ตัวไหนตัวผู้ตัวไหนตัวเมีย
ลองไปคำดูสิครับ
มันเป็นเกย์ทั้งคู่อ่ะ
<laughs>
แน่จริงลงมาสิแน่
ใครเอามันเนี่ยแน่จริงลงมาสิ
แน่จริงลงมา
เอาสิเอาสิ
เอาใหม่ดิ แน่จริงลงมาสิ ก่อนเอาแล้วเริ่มที่ตึงตึงแล้ว
หูมันใหญ่มาก
ฮะ
เหมือนหืมกูเลยอ่ะ หูมันใหญ่มากเหมือนหืมกูเลยอ่ะ
<laughs> มันมาแล้วนะก่อนเงือกเงือกมันมาแล้วก่อนมันขอแล้วนะ
เหงือก ทำไม มันพูดไหมจะบอกอะไรทำไมหูใหญ่
กำลังเดินมาแล้ว
ให้มันดู สักพักมันตลกตลก
ขนตาปลอมซื้อที่ไหนอ่ะสวยมากเลย